สวัสดีครับทุกคนครับ คิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายๆคนอาจจะอยากรู้เนาะว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยคนกรุงศรีอยุธยาคนทั่วๆไปนะครับชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเขากินอะไรเป็นอาหารกันนะครับตัวข้อมูลตัวนี้เป็นหลักฐานของชาวต่างชาตินะครับที่เขาเคยมาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเนาะแล้วก็ ชาวต่างชาติเนี่ยเขาชอบบันทึกเนาะเขาก็ได้บันทึกไว้แหละว่าเรื่องอาหารการกินของชาวกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเนาะที่เราจะมาดูว่าชาวกรุงศรีอยุธยากินอะไรนะครับเรามาดูก่อนว่าตอนนั้นนะเขาทำอาชีพอะไรกันตามหลักฐานบอกว่าชาวกรุงศรีอยุธยาเนี่ยส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นชาวไร่ชาวนาแล้วก็พืชที่นิยมปลูกมากที่สุดอะมีเยอะแยะเลยนะครับก็คือข้าวนะครับอันนี้เหมือนยุคปัจจุบันเลยเนาะซึ่งข้าวเนี่ยก็ผลิตได้เป็นจำนวนมากมายมหาศาลมากนะครับจนทางกรุงศรีอยุธยาเนี่ยทางส่วนกลางทางราชการนะครับสามารถส่งพวกข้าวอะไรเงี้ยไปขายยังดินแดนหรือว่าอาณาจักรข้างเคียงได้เลยนะครับนอกจากปลูกข้าวแล้วก็ยังมีการปลูก ทำสวนผลไม้นะครับเช่นสวนมะพร้าวแบบนี้เนาะที่เหลือบางพวกก็จะเป็นชาวประมงนะครับเพราะว่าทางอยุธยาก็จะมีแม่น้ำสำคัญสำคัญเนาะเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักนะครับก็เป็นแม่น้ำที่ใหญ่นะครับดังนั้นก็จะมีการทำประมงน้ำจืดกันเมื่อเป็นแบบนี้หลายๆคนก็คงเดาออกนะว่าเรื่องอาหารการกินในบ้านเราอะครับมันไม่ค่อยจะขาดแคลนเท่าไหร่ฝรั่งเขาก็บอกเลยว่าโอ้กินกันอย่างอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะครับชาวกรุงศรีนะครับนอกจากปลูกพืชแล้วเนาะก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์นะครับสัตว์ที่เลี้ยงก็จะเป็นพวกม้าเนาะมีวัวมีหมูแพะห่านนะครับแล้วก็แน่นอนเนาะมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับฟังดูมันก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับบริบูรณ์นะครับดังนั้นฝรั่งเขาก็บอกเลยว่าคนกรุงศรีอยุธยาเนี่ยกินกันอย่างอู้ฟู่เลยนะครับแบบว่าอาหารการกินเนี่ยไม่ได้ขาดเลยเนาะ แล้วก็ข้าวปลาอาหารเนี่ยครับค่อนข้างที่จะมีราคาถูกอาหารการกินของชาวกรุงศรีอยุธยาแต่ละมื้อนะครับแน่นอนเนาะก็จะมีข้าวเป็นส่วนประกอบหลักนะครับแล้วก็จะมีน้ำพริกนะครับอันนี้เป็นหลักๆเลยคนกรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่ค่อยบริโภคเนื้อสัตว์ไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่อย่างมากก็จะมีแค่พวกปลาเค็มปลาแห้งนะครับที่ค่อนข้างจะกินบ่อยที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบกินกันก็คือเป็นพวกปลาจ่อมปลาจ่อมนี้ก็คล้ายๆเป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่งนะครับเป็นการเอาปลาซิวปลาสร้อยมาหมักในขวดนะครับหมักในโหลหมักในภาชนะส่วนพวกเนื้อสัตว์ใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยกินกันจะไปกินพวกเครื่องในนะครับฝรั่งบอกว่าคนกรุงศรีอยุธยาชอบกินเครื่องในชอบกินไส้กินตับอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าพวกนี้ฝรั่งเขาไม่ชอบเนาะแล้วก็ในตลาดนะครับจะมีพวกแมลงทอดแมลงย่างแมลงปิ้งวางขายแล้วเข้าใจว่าก็จะมีพวกพริกน้ำปลาอะไรแบบนี้ด้วยนะเออฝรั่งเขาพูดถึงน้ำจิ้มของชาวสยามนะครับเขาบอกว่าน้ำจิ้มของพวกเขานั้นทำกันอย่างง่ายๆใช้น้ำนิดหน่อยกับเครื่องเทศหัวกระเทียมหัวหอมกับผักบางชนิดที่มีกลิ่นดีเช่นกะเพรานะครับพวกเขาชอบบริโภคน้ำจิ้มเหลวชนิดหนึ่งคล้ายกับมัสตาร์ดประกอบด้วยกุ้งเคยเน่าเรียกว่ากะปิ อ่ามีกะปิแล้วนะครับสมัยนั้นส่วนพวกของวงของหวานอะไรแบบนี้นะครับไม่ค่อยมีถ้ามีของหวานก็จะเป็นอ่าพวกผลไม้ซะมากกว่าแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะก็ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับช่วงเทศกาลก็จะมีขนมหวานเนาะเขาบอกว่าคนรวยเนี่ยก็จะจัดเลี้ยงแขกนะครับด้วยอาหารดีๆเช่นขนมที่ทำด้วยน้ำตาลนะครับแล้วก็ขนมที่ทอดในน้ำมันมะพร้าวแล้วก็ยังมีของหวานของจีนนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเหล้านะครับเหล้านี่เขาบอกว่าแรงมากนะครับเหล้าสมัยกรุงศรีอยุธยาแต่ว่าไม่อร่อยนะครับฝรั่งบอกว่าไม่อร่อยเนาะนอกจากอาหารเหล่านี้แล้วนะครับบางแหล่งนะครับก็ยังบอกว่าชาวอยุธยาเนี่ยมักจะปรุงอาหารด้วยวิธีการต้มการแกงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนประกอบของน้ำแกงนั้นก็จะมีเกลือพริกไทยขิงอบเชยกะเพราการพลูจันเทศแล้วก็พวกเนี้ยนะครับอาหารที่ต้มที่นึ่งแบบเนี้ยก็จะต้องทานคู่กับน้ำจิ้มนะครับซึ่งทำจากกะปิแล้วสมัยนั้นนะครับก็มีการจัดแต่งอาหารด้วยนะเช่นการที่เอาผักชนิดต่างๆมาโรยหน้านะครับเอาปลาแห้งมาตกแต่งหรือจัดเรียงเป็นรูปต่างๆนะครับก็บางครั้งก็เอาผลไม้มาแกะสลักบ้างเนาะจนบางครั้งฝรั่งก็จะแซวว่าอันนี้เป็นอาหารสำหรับดูนะไม่ใช่เป็นอาหารสำหรับกินแล้วก็เวลากินเขาก็จะใช้มือเปิบกันนะครับชาวอยุธยาใช้มือเปิบเนาะภาชนะก็จะเป็นพวกดินเผากระเบื้องกะลามะพร้าวที่ต้องห่อด้วยใบตองพวกดินเผาพวกกระเบื้องอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช้กินกันทั่วไปนะจริงๆชาวบ้านไม่ได้ใช้ดินเผาใช้กระเบื้องนะครับอันนี้จะเป็นพวกชนชั้นสูงนะพวกขุนนางพวกพระมหากษัตริย์นะครับนี่ก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับว่าชาวกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเขากินอะไรกันก็วันนี้ถ้าชอบช่องเราอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ